สวัสดีครับเพื่อนนักเทรดนักลงทุนทุกท่าน ผมเซียวนะครับเป็นผู้เขียนหนังสือนักเทรดฮีโร่หุ้นขาขึ้นรอบใหญ่หุ้นซิ่งสวิงเทรดแล้วก็ ความรู้หุ้นมูลค่า1 ล้านบาทนะครับ เช้านี้ผมมีคลิปที่ได้แรงบันดาลใจมาจากต่างประเทศนะครับเขาตั้งชื่อว่า Four Trading Tips from Millionaire Trader นะฮะ เขาบอกว่าเขาเอามาจากนี่นะสรุปจากหนังสือ Market Wizard นะครับ ชุดเป็น Market Wizard Book Series นะครับน่าจะเอามาจากหลายเล่มรวมกันนะฮะ เว็บไซต์ The Balance นะฮะ thebalance.com นะฮะ จึงตั้งชื่อว่าเคล็ด4เรื่องที่นักเทรดหมื่นล้าน อยากให้นักเทรดมือใหม่ควรทำให้ดีครับถ้าทำดีแล้วเนี่ย กำไรจะตามมาเองครับนะฮะ4ข้อนั้นมีอะไรบ้างครับ1คือ อย่ากลัวการตัดขาดทุนครับ 2. บริหารความเสี่ยงให้เยี่ยมยอดครับ 3. เรียนรู้ที่จะควบคุมความเสี่ยงให้เยี่ยมยอด และก็ 4. มองโลกในแง่จริงไหมครับ ดีเทลคือว่า 1. อย่ากลัวการตัดขาดทุนเขาบอกว่า ไอ้เรื่อง loss aversion หรือ ความกลัวการสูญเสียความกลัวการเสียเปรียบความกลัวการขาดทุนนั้น มันเป็นธรรมชาติมนุษย์ครับมันเป็นธรรมชาติมนุษย์ที่ เป็นจุดอ่อนครับเป็นจุดอ่อนในเกมการเทรดครับ คุณต้องก้าวข้ามมันให้ได้ครับ เป็นจุดอ่อนที่ นักเทรดถ้าไม่ได้ศึกษาเรื่องของ trading psychology จิตวิทยาการเทรดแล้วเขาจะไม่รู้ตัวครับว่าเขากำลัง ตอบสนองต่อ เกมการเทรดหรือตอบสนองต่อการขาดทุนในแบบที่ loss aversion ครับ ตอบสนองผ่าน ธรรมชาติมนุษย์ที่เรียกว่าความกลัวการขาดทุนอยู่ครับ ดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนกลุ่มน้อยนะฮะ ที่สำเร็จครับ คนส่วนใหญ่มักจะเป็นเหยื่อเสมอแหละใช่ไหมเรารู้กันดี คุณต้อง ทำความเข้าใจเรื่อง loss aversion ให้ดีนะ แล้วก็ก้าวข้ามมันให้ได้ครับคือ ง่ายๆก็ว่าคุณต้องยอมรับว่าขาดทุนได้ครับ ขาดทุนได้เพราะว่าการขาดทุนมันเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดอยู่แล้วการขาดทุนเป็นส่วนหนึ่งของการเทรดอยู่แล้วครับ ยอมรับมันครับแล้วก็ตอบสนองมันให้ถูกต้องครับ ตัดขาดทุนเพื่อที่จะ ป้องกันไม่ให้เสียหายเยอะไว้ก่อนครับ แล้วก็ เอาเงินสด ที่ เหลืออยู่จำนวนมากจากการตัดสมมติคุณตัดในเงิน 100% คุณตัดขาดทุนแค่ 10% เนี่ย คุณยังมีเงินก้อนอีก 90% ไป รอเข้าตัวใหม่ที่ มันดีกับคุณนะครับ แล้วก็ทำกำไรครับ ถ้าถูกทางคุณก็รันกำไรได้มากกว่าที่ขาดทุนก็จบครับเนี่ย นี่เป็นหลักการครับ จำคำของจอร์จโซรอสได้ดีเลยว่า มันไม่สำคัญหรอกว่าคุณจะชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งแต่ มันสำคัญตรงที่ว่าตอนคุณชนะ คุณได้มากแค่ไหน และตอนคุณแพ้คุณเสียน้อยแค่ไหนเนี่ยฮะ เห็นไหมครับ นักเทรดระดับ มหาเทพระดับเซียนที่เป็นไอดอลระดับ เบอร์ต้นๆของโลกครับพูดอย่างนี้ฮะ ไม่สนใจว่าการ เขาไม่สนใจว่าเขาต้องชนะแบบคลีนชีทไม่สนใจครับแต่เขาสนใจว่า ชนะได้แพ้ได้ครับแต่ สำคัญตรงที่ว่าคนที่เก่งกว่าคือคนที่ ชนะแล้วได้เยอะครับแพ้และเสียน้อยครับนี่เก่งกว่าครับ เขาไม่ศรัทธาคนที่แบบโอ้โหเก่งประเสริฐศรีเลยเพราะว่าพวกนั้นมักจะเป็น พวกที่ beginners luck คือช่วงแรกมันก็ชนะทุกครั้งนะครับหลายตาติดต่อกันแหละแต่ว่า ถ้าเทรดนานพอเป็นไรเวลา10 ปี20 ปี30 ปีเนี่ยนะเรียบร้อยครับ ต้องมีพลาดอ่ะปีหนึ่งก็มีพลาดแน่นอนนะดังนั้นเนี่ยอย่ากลัวการขาดทุนครับ ยอมรับว่ามันเป็นส่วนของเกมแล้วก็ บริหารจัดการให้ดีครับแล้วคุณจะรอดครับ อย่า อะไรนะเมื่อกี้ มันไม่สำคัญหรอกที่ คุณจะชนะกี่ครั้งแพ้กี่ครั้งแต่มันสำคัญ ตรงที่ว่า ถ้าคุณชนะ คุณได้มากเท่าไหร่ แล้วคุณแพ้ คุณเสียน้อยแค่ไหนต่างหากครับ 2. คุณต้องบริหารความเสี่ยงให้เยี่ยมยอดครับมือใหม่นะครับ นอกจากอย่ากลัวการขาดทุนแล้ว อย่ากลัวการตัดขาดทุนแล้ว ข้อ 2 คุณต้อง กล้าบริหารความเสี่ยงหรือรู้จักบริหารความเสี่ยงให้เยี่ยมยอดด้วยครับ คือแทนที่คุณจะเลี่ยงหรือคุณจะหนีการขาดทุน ก็เปิดหน้ารับมันเลยครับ เปิดใจรับเลยถ้าขาดทุนฉันจะทำยังไงต่อเพื่อที่จะ ให้เสียหายน้อยสุด วางแผนให้เป็น กฎเกณฑ์นะครับว่า1 2ฉันต้องทำ1 2 3 4นะถ้าขาดทุนจะขาดทุนแค่นี้พอ แล้วฉันจะซื้อเท่านี้ถ้าขาดทุนจะเสียน้อยนะครับ วางแผนให้ดีแล้วก็ทำตามแผนนั้นอย่างเคร่งครัด อะไรจะเกิดให้มันเกิดครับแต่ว่า เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วโดยเฉพาะในแง่ร้ายคุณต้องรอดครับ เห็นไหมครับ การเทรดนั้นมันเป็นสิ่งที่เรา ควบคุมผลลัพธ์ไม่ได้แล้วก็เราคาดเดาไม่ได้ครับว่า มันจะขึ้นจะลงไม่รู้ครับรู้แต่ว่า ถ้ามันมีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับพอร์ตเราเนี่ย ถ้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นกับการลงทุนเรา เราต้องรอด อย่าได้ตก เป็นเหยื่อเด็ดขาดอย่าได้กลายเป็นหมูที่เป็นคนจ่ายรอบวงเด็ดขาดครับ คุณทำได้ด้วยการ วางแผน บริหารความเสี่ยงให้ดีครับ มองว่า คิดไปก่อนว่าถ้าเกิดความเสี่ยงแล้ว ฉันจะทำยังไงเพื่อที่จะทำให้ฉันรอดนะ สำคัญครับข้อนี้สำคัญมากเลยครับ 3. เรียนรู้ที่จะควบคุมความเสี่ยงให้เยี่ยมยอดครับ ความเสี่ยงมี ที่เราจะควบคุมได้มี2เรื่องคือ ความเสี่ยงจากการขาดทุนครับแล้วก็ ความเสี่ยง จากการ บริหารเงินทุนครับ เรียกว่าอะไรนะ risk management แล้วก็ money management นะครับนี่เป็นสิ่งที่คุณต้องโฟกัส2เรื่องครับนะฮะ คุณจะควบคุมความเสี่ยงได้ก็ต่อเมื่อเริ่มต้นด้วยอะไรรู้ไหมครับ คุณยอมรับว่าความเสี่ยงมันมีจริงครับ คุณต้องยอมรับว่าความเสี่ยงมีจริงก่อนถ้าคุณไม่เชื่อนี่ ไปต่อไม่ได้ครับคุณจะไม่สนใจความเสี่ยงเลยแต่ถ้าคุณเชื่อว่าความเสี่ยงมีจริงฉันมีโอกาสขาดทุนไว้ น่ะจากนั้น ถ้าคุณเชื่อปั๊บ มันจะลงไปที่อะไรรู้ไหมครับ ฉันจะตัดขาดทุนกี่เปอร์เซ็นต์ดี แม็กซิมัมนะครับ 10% ครับ แล้วถ้าตัดขาดทุน 10% ฉันจะยอมเสียกี่บาทมันจะย้อนกลับไปคำนวณว่าคุณจะซื้อ ด้วยเงินกี่บาท นะฮะนี่เป็นลักษณะของ กระบวนการคิดที่มันต่อเนื่องกันโดยเริ่มต้นจากอะไรครับ คุณเคารพความเสี่ยง คุณ รู้ว่าความเสี่ยงมีอยู่จริงและ คุณรู้ว่าการเทรดคือความเสี่ยงแล้วจากนั้น คุณ ถามอย่างหน่อยว่าถ้าเกิดความเสี่ยงขึ้นมาแล้วฉันจะทำยังไงถึงจะรอด ตัดขาดทุนไม่เกิน 10% และซื้อตัวหนึ่ง พอร์ตหนึ่ง ซื้อด้วยเงินในพอร์ตไม่เกิน 20% ของพอร์ตนะฮะนี่เป็นหลักการ ข้อ 4 ครับ มองโลกในแง่จริงครับ มองโลกในแง่จริงก็คือว่า นักเทรดส่วนใหญ่มือใหม่ที่เข้ามาเทรดนั้นมักจะคิดว่าการเทรดหรือการลงทุนนั้น เป็นการซื้อตั๋วลอตเตอรี่1ใบครับ มันเป็น แนวทางของการ ซื้อลอตเตอรี่ครับเป็นการ เดิมพันเพื่อเอาแจ็คพอตครับ ซึ่ง มันเป็นลักษณะของ การมองโลกที่ไม่สมจริงครับ ผมเข้าใจนะทำไมคุณถึงมองว่ามันเป็นแจ็คพอตเพราะว่า คุณอ่านหนังสือมาไงแล้วก็ ประวัติที่คุณอ่านมาดูแต่ละคนโอ้ย การลงทุนผลงานเลิศหรูมากครับพอร์ตโตเป็น10เด้ง100เด้งอะนะ คุณคิดว่าคุณทำได้ไงใช่ไหมคุณเข้ามาด้วยมุมมองนี้ดังนั้นเนี่ย จึงไม่ผิดครับไม่แปลกที่เราจะคาดหวังอย่างนั้นแต่ว่าความเป็นจริงไม่ใช่ครับไม่ใช่ เรามองที่ผลลัพธ์ไงแต่เราลืมดูว่าอู้กว่าที่ นักลงทุนคนนั้น จะสำเร็จได้เนี่ยใช้เวลากี่ปี เขาทบต้นปีละเท่าไหร่นะฮะ มันจะมีค่ากลางครับที่เขาทบต้นค่าเฉลี่ยนะแต่ละปีแต่ละปีอยู่แต่เราไม่เคยสนใจไงเราคิดว่าปีเดียว บางคนใช้เวลา20 ปีนะกว่าจะทบต้นให้กำพอร์ตโตเป็นร้อยเด้งพันเด้งแต่เราคิดว่ากูมาปีเดียวกูกำไรเป็นพันเด้งเลยเนี่ยไม่ใช่นะนี่เป็น ความคาดหวังที่ไม่สมจริง กลับไหมฮะกลับไม่เลยนะ ในเรื่องของ การที่จะสำเร็จในการเทรดอย่าได้ คาดหวังว่าคุณต้องสำเร็จภายใน6 เดือนภายใน1 ปีครับ เปลี่ยนนะครับ10 ปีขึ้นไปครับมองอย่างเงี้ย แล้ว มันจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าการมองโลกในแง่จริงครับ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องของ win rate ครับ เปอร์เซ็นต์ของการชัยชนะเฉลี่ยนะชัยชนะ บางคนหนูคาดหวัง win rate ถึง 70% 80% บางคน 100% นะคาดหวังนั้น นั่นเป็นอะไรครับ คุณมองหา Holy Grail อยู่ครับ มองหาจอกศักดิ์สิทธิ์ครับ ซึ่งมันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าคุณจะเทรดในระยะยาวนะครับพูดง่ายๆนะ คือโอเคละครั้งสองครั้งคุณอาจชนะก็ได้คุณเทรด2ครั้งคุณอาจ win rate 100% ก็ได้แต่ว่า ถ้าเป็น10ผมมั่นใจว่า คุณจะเจอความผิดพลาดแล้วล่ะ ถ้าเป็น100เนี่ยโอเคคุณเจอแน่นอนความผิดพลาดมีมากขึ้นกว่าเดิมครับ โดยปกตินะครับค่าเฉลี่ยของนักเทรดทั่วไปนะครับ อยู่ที่ 50% นะครับ พี่มาร์คมิเนวินีเนี่ย เป็นเหมือนกับ market wizard นะครับ แกบอกเลยว่า win rate แกอยู่ที่ 50% และ บางครั้ง ลดลงมาเหลือ 40% ด้วยซ้ำไปนะครับนี่เป็นค่าเฉลี่ยของ นักเทรดที่เป็น Market Wizard นะครับ คุณต้องเจอการขาดทุนบ่อยครับในธุรกิจเนี้ย และบ่อยครั้ง win rate คุณจะลดลงอยู่ที่ 30-40% เท่านั้นนี่แหละ ถ้าคุณอยากจะมองโลกในแง่จริงครับถ้าคุณอยากมองโลกในแง่จริงคุณต้อง เริ่มต้นที่ การตั้ง win rate เท่านี้เท่านั้นกันครับ ถ้าคุณมี win rate 40% ทำยังไงคุณถึงจะชนะ แน่นอนครับคำตอบคือว่า cut your loss short ครับตัดขาดทุนให้ไวครับแล้วก็ let your profit run ปล่อยตัวกำไรให้เติบโตครับ ด้วยสิ่งที่เรียกว่า positive expectancy นะครับคือ คุณต้องให้เปอร์เซ็นต์การตัดขาดทุน กับเปอร์เซ็นต์ของการขายเก็บกำไรนั้นมีสัดส่วน1 ต่อ 3 ครับ หรือบางคน1 ต่อ 2 ก็ได้นะแต่ว่าผมว่าถ้าคุณมี win rate ระดับ 30-40% นั้น ขาดทุน 1 กำไรต้อง 3 ครับถึงจะรอดนะฮะ บริหารจัดการในแง่ของ risk reward นี้ให้ดีครับ แล้ว ใส่ใจกับ ความละเอียดในการเข้าเทรดครับ วางแผนให้ดีว่าถ้าขาดทุนจะยังไงกำไรจะยังไงแล้วก็เลือกสภาพตลาดให้ดีครับอย่าได้สเปะสปะเด็ดขาด เพราะ บ่อยครั้งครับ ที่ตลาดดีคุณกำไรงามนะแต่ว่าพอตลาดไม่ดีลงมาตลาดมีการพักฐานติดต่อกันเนี่ย คุณมักจะคืนกำไรกลับไปให้ตลาดมากมายครับ ทำให้ เปอร์เซ็นต์ win rate คุณลดลง วิธีการง่ายๆนะครับพี่มาร์คผมจำได้แกบอกว่า ปีหนึ่งเนี่ยผมเทรดอยู่แค่ 40% ของช่วงเวลาทั้งหมดนะ เพราะว่า ตลาดมันเป็นใจสำหรับ กลยุทธ์แกแค่นั้นเองครับที่เหลือก็อยู่เฉยๆก็ทำกิจกรรม ทำงานอดิเรกของแกต่อไป รอจนกระทั่งตลาดดีค่อยเข้ามาครับนี่ฮะ นี่เป็นสิ่งที่ มันเป็นง่ายนะแต่ว่าการจะทำใจให้เชื่อและทำตามแบบนี้ยากครับ ดังนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นไกด์ก่อนนะเป็นไกด์ว่าเนี่ยเขาทำแบบนี้เขาแนะนำให้ลองทำแบบนี้ดูนะ ผมเชื่อนะว่าเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันได้ดีจริงครับ ทำแล้วเนี่ยผลการเทรดจะดีขึ้นจริงนะทั้งสี่เรื่องครับนะฮะ ก็ลองเอาไปคิดต่อแล้วก็ลองปรับมุมมองดูนะครับเรื่องนี้ก็บอกกันไม่ได้เนาะ ได้แค่แนะนำหัวข้อไปว่าเนี่ยต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะ ส่วนว่าท่านจะเชื่อแล้วก็เอาไปปฏิบัติเอาไป work ต่อนั้นก็ อยู่ที่ว่าท่านจะ เชื่อ หรือเปล่านะครับอันนี้ บังคับกันไม่ได้ครับความเชื่อนะครับ แต่ผมการันตีว่า4เรื่องที่ว่ามานั้น ดีทุกเรื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะฮะ ยอมรับว่าการขาดทุนเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งการเทรดแล้วก็กล้าตัดขาดทุนครับบริหารความเสี่ยงให้ดีครับควบคุมความเสี่ยงให้แจ่มครับแล้วก็ มองโลกในแง่จริงครับ ทั้ง 4 เรื่องเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งครับ เป็นพื้นฐานที่สำคัญ ของกระบวนการคิดของ mindset นักเทรดที่สำเร็จที่เขามีกันทุกคนนะครับ อยากให้ลองทำตามดูนะครับ รับรองว่าผลการเทรดคุณจะดีขึ้นแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ